จากเมืองยโสแดนบั้งไฟถิ่นทุ่งกุลา ชื่อแพรวพราวส่งเสียงหวานมา ลุงป้าน้าอาช่วยเป็นแรงใจ ตื่นมาทำไมครับ เวลานี้ครับ ได้ถึงวันนี้ เพราะแฟนเพลงเป็นเหมือนหลักชัย ว่าเคยห่างหนีไปไหน ยังซึ้งใจ และขอขอบคุณ ว้าย บักหล่ามักหมอลำสมลูก ที่ท่านการุณเป็นเหมือนทุนหัวใจให้สู้ ด้วยมีแฟนอุ้มชู ให้หนูก้าวสู่จุดหมาย บนเส้นทางฝัน ขอยืนยันเพื่อแฟนหญิงชาย <laughs> บ่เคยห่างหนีไปไหน แฟนหญิงชาย แพรวพราวมีวันนี้ได้เพราะแฟนเพลงให้ความเมตตา ยามอ่อนล้าเดี๋ยวแรงใจมาสมยาตานในพัน ยามอ่อนล้าเดี๋ยวแรงใจมาสมยาตานในพัน ส่งแรงฝันที่ยังดันอยู่มีแฮงบูปานำ ไฟเรือน้ำกะก้าวย่างมาไกล สู้ทนไหวเพราะแรงใจของแฟนเป็นคะแนนเชียร์อยู่ พูดน่ะ ด้วยการอุ้มชู เง จากแฟนทั่วแดนไกลไกล ก็ยังซึ้งใจทุกคราหลับตายังฝัน ว่าเคยลบเลือนแม้ห่างกันมาหลายวัน แต่ใจแพรวยังคงมั่น ให้ใจ FC เสมอ <laughs> บ่เคยลืมเด้อ ทั้งมาลัยที่แฟนคอยส่ง แพรวพราวยังคงคิดฮอดจนนอนละเมอ ภาพในวันเก่ายังคงซึ้งใจเสมอ รอวันที่ได้มาเจอแฟนๆ อยู่หน้าเวที พู้นน่ะ โอ้ย อยากนอนน่ะ อยากฟังลำ มีวันนี้บ่มี FC และแฟนที่เชียร์ซอย มีวันนี้บ่มี FC และแฟนที่เชียร์ซอย ให้แรงใจสาวหมอลำผู้น้อยใจเกินร้อยต่อฝัน เพราะแฟนนั้นที่ยังฮักบ่ปา ยังห่วงหาขอบพระคุณศรัทธาที่บ่ปาลาร้าง ใจคิดฮอดจัง คิดฮอดแต่แฟน FC ได้มีวันนี้ เพราะแฟนช่วยเป็นแรงใจ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ยิ้มสิครับ ยิ้มสิครับ ในยามที่ท้อ ก็คลานจนน้ำตาไหล ดังมีก็คุ้มกันใจ โอ้นา ดังมีก็คุ้มกันใจ อหย่างนอบัดนะแม่ขึ้นลงก่อนล่ำมัน ให้ใจ บ่มีวันท้อ เพราะแฟนทั่วแดนเชียร์ยอง เพราะแฟนทั่วแดนเชียร์ยอง ให้พระเผาเสียงทองได้เป็นดาวขึ้นใหม่แต่ภาพก็หลังหนูก็ยังจำได้ที่แฟนให้แม่นบ่ลืม ที่แฟนให้แม่นคอยเชียร์ถึงกายอ่อนเพลียแต่ใจแพรวยังสู้ ถึงวันสวยหรูเพราะแฟนเด้อ บักลาม่วนบ่เลิก บักลาม่วนติเลิก เอ้ยเออคนนี้ยังมามักมาล่ำแท้ หวาย หักแน่เด้อจ้าลูกสาวลามาคอนใจสาวยโสธรบ้านหิน เหล็กไฟ ที่ชื่อแพรวพราวแสงทอง บ่เคยลืมตัวได้ถึงวันนี้เพราะแฟนประคอง จากแดนเซอร์ก้าวเป็นนักร้อง น้ำตาไหลนองจนมี วันนี้ เจ้าคือมักกล้องแท้ อาดคนอย่างว่าเบิ่งกล้องดีแท้ บ้า บัมบะดีดัมบัมบัมกินนม นมชีอ่อนเหลือเท่าไรนี่ เหลือ1 ออนครึ่งครับเหลือ1 ออนครึ่งกับเบื่อ ดึงดึงดึงแต่ดื้อดึงดึงดึง เมื่อไหร่คือกินเก่งเด้อวะ กินเก่งเด้อ ผมยังไม่นอนผมตื่นมาหาแม่ครับผม ตื่นมาทำไมเวลานี้ครับเวลานี้ครับ ตี 1:30ครับ ตี 1:30ครับ นะ พอแฟนทั่วแดนเชียร์ยอง พอแฟนทั่วแดนเชียร์ยองให้พระเบ้าแสงทองเป็นเอาขึ้นไหม แต่ภาพก็หลังหนูก็ยังจำได้ที่แฟนให้แม่นคอยเชียร์ถึงกายอ่อนเพลียแต่ใจแผ่วยังสู้ ว้ายถึงวันสวยหรูเพราะแฟนเด้อ ไอ้ยา ไอ้ยา ยิ้มหล่อจังเลยครับผม ตี 1:30ครับผมตื่นมากวนแม่ครับผม ว้าย นะยา นี่ ยิ้มตะเอ๋นะ สิมายิ้มหวานหยังเด้อเลยเดือนนี่ฮะ เจ้านี่ฮะ ขึ้นน่ะ คนหล่อครับ คนหล่อนะ นอนได้แล้ว นะ ปุ๊บ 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 อ่ะ ปุ๊บ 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 อ่ะ ปุ๊บ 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 คันแข้ว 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 นี่ ดมนะ ดมนะ ดมตีนก็ได้วะ ตะเอ๋ เกียวครับ นี่ คนขี้คุย อะไร ชอบคุย เอ้ย อาเกียวชอบคุย อาเกียวชอบคุยครับผม พูดน่ะ พูดน่ะ เอ้ย พระเอกหมอลำ ลำติล่ะลูก ลำติล่ะเจ้านี่ ลำติล่ะ ลำติล่ะ ลำติล่ะลูก เท้าใครน้อยๆ เนี่ยฮะ เท้าใครน้อยๆ เนี่ย ดวงใจของแม่ ดวงใจของแม่ เกียวครับ เกียวครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยกแขนพุ้นน่ะ โอ้โห ชูสองมือเลย นี่ นี่ เตรียมชกได้แล้วครับ เออนะ นี่ นี่ ว่าจะขาจะแขนมานี่ เอ้า ชกมวย ตุ้ม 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 ชก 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 ชกเลย ชกเลย เอามาเลย ยกมือขึ้นมา เจ้าจะชกกับข้าใช่ไหม ชอเกียวหินเหล็กไฟ ชอเกียวหินเหล็กไฟ ผู้ใดคือขาวแท้นี่ฮะ เอ้ย ผู้ใดคือขาวแท้นี่ ตีกันกันนะ ตีกันกันนะ นอนนอนนี่ ตีกันกันนะ นี่ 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 เฮ้ย ยิ้มหวาน ใครรักแม่ยิ้มหล่อๆ เลย ยิ้มหล่อๆ เลย นี่ อะชุ อะชุ กำปั้นเลย ชกมวยเลย ชกเลย ชกเลย ชกเลยครับผม นี่ นี่แน่ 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 ยาวอยู่เด้อ พุ้นน่ะ ขายาวว่าซั่น ขานี่ขาโค้งบ่นี่ เบิ่งดู ขาโค้งบ่ตอนนี้ ขาโค้งบ่นี่ฮะ ฮะ เจ้าขาโค้งบ่นี่ ดู เย้ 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 ขี้คุย ยิ้ม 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 เฮ้ย โตเกียวไหม แขว คำแขว เนื้อนิ่มๆ นี่ เบบี เนื้อนิ่มๆ นี่ฮะ เนื้อนิ่มๆ นี่ เบบี นี่ อยากหยิกนี่ อยากหยิก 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 หยิกได้ไหมเนี่ย ฉันหยิกเธอได้ไหมเนี่ย ฉันหยิกเธอได้ไหมเนี่ย อุ้ย หยิกก้นกันนะ หยิกก้นนะ เอามาคักแล้วก็นอนลูกนอน พอได้แล้ว เมื่อยแล้ว นอนช้า โอ้ย ยังสิมายิ้มใส่แม่อยู่ นอนช้าเท้า เท้านอนช้าเท้า เออนะ โอ๊ย โอ๊ย กล่อมนอนกันพี่น้อง ข่อยกล่อมนอนกัน ข่อยกล่อมนอนกันเด้อ กล่อมเจ้านอนกันเด้อ เกี่ยวเอ้ย ข่อยกล่อมเจ้านอนกันเด้อ เจ้านี่มันเกินไปละเด้อ เกินไปละเด้อ น่ะ โอเคนะคะ แม่จะกล่อมนอนแล้วนะ บ๊ายบาย ฝันดีครับผม